ในอ่านไปเจอวานเมียก็ เจอกุ้งเจอปลาได้กินเจอบงเมียก็พวกมันตุบตาย มึงก็รู้อยู่แล้วว่าคนกวนคุณนี่จอมๆอยู่ เด็กวัยรุ่นมันตุบใจชอบเลยแหละ เด็กวัยรุ่นกวนคุณกับกูมาทำ ชายย่อยมาย่อยไม่แต่ได้เกรงใจก็แล้วกันนะ มันเป็นห่วงเพ่ครับกูเป็นห่วง เล็กเดียวมาตึงกูเดินไปเหยียบตีนพอกูเดินไปเหยียบตีนมันเป็นห่วงมันจีหน้าตึงมันว่ามึงระวังตัวให้ดีนะ โอ้โห ไม่ห่วงมันอีเตือนกู เปื่อนนี่ต่อยอะไรบ้า แคว้นกูโยห้ามมาแต่เตปี้ หน้าตาน่ารักมากเลย ดูหุ่นแท็กซี่ หมอไปหนามบินเดียวที่ อย่ายุ่งได้ไหม นะจ๊ะ คนช่วย
จ๋า
ช่วยมากเลยหรือไม่อะ
ใครอะ
ตัวเองนั่นแหละ
ปากว่านเดี๋ยวยิกปากขาดเลยแหละ
ยิกกูยิกปากลองเล่จะบิดว่านุ่มตายนะ เดี๋ยว ทำไรวังวังกันมั่งนั่น เราในฐานะผู้ดูแลกว่ายิ่งกูไม่ยอมเด็ดขาด กูไม่ยอมเด็ดขาด ไอ้ไรเด็ดขาดเด็ดขาดจะมอง นะจ๊ะ
จ้า
ควายหญิงจ๋า
จากฟ้าชาย
ขอหอมหน่อยได้ไหม
หอมเป็นแบบไหนน้องไม่เคยโดนหอมอ่ะ
ไม่เคยโดนหอมกูโกรธที่ตายแล้วเด็ด
หอมนี่คืออะไรอะคะ
มันคล้ายๆกับเทียม ให้กูสองคลิปดิ กูวายติมนำชู เปรตยังไงเปรตนั่นเว้ย นะจ๊ะ
ค่ะ
น่ารักมากเลย นมจามารี ข้าวก้นหวานมัน
ไข่สดๆจากความซีพี ใหญ่ดีหน้าแข็ง
โอ้ยไล่ยันกูแหลมเป่าเป่าด้วยโจ้ ทำไรวังวังกันมึงดึด ออนไลน์เปรตนู้ จับพระเรอวัดหลวงพ่อเด่น เปิดเบน หลวงพ้นชวด โอ้โห แค่ใกล้อยู่ลูก นะ
จ้า
รักเธอจริงๆรู้ไหม
เลยจ้า
จ้า
พี่อะแต่รู้ไหมตาอันก็โกรธแล้วนะ
จ้านี่
ค่ะ พี่ยันชอบทำอะไรแปลกๆ
ปีบายอนี่ พี่ยองยางรถมากริง
ไอ้ไรอะ
หล่อเล่นไงโอ้ โอ้โอ้ อีตายโอกแล้ว ไอ้อันเล่นรอแหละเปรต นุกเป้ก้อง นะจ๊ะ
ค่ะ
รักมากเลยนะ รู้ไหมว่าพี่ไม่เคยรักใครเหมือนเธอมาก่อนนี้ ผู้หญิงที่พี่รักพี่จะเปรียบเหมือนดวงแก้วดวงมณี
เลยจ้า
จ้า
แล้วถ้าผู้หญิงที่พี่ไม่รักนี่เปรียบเหมือนอะไรอะ
เปรียบเหมือนหน่อไม้แก่
ใช่อะ
แตงตุ่มไง โอ้ หน่อไม้ก้อนนี้แตงวังวังนั้น ว้าวอีจอมาบังดิด วังไงดิด ก็อย่าเบามันกูแหลมตัวโช แน่
ค่ะ
พี่บอกตรงๆเลยว่ารักเธอ
แต่งงานกันเสร็จ จะมีความสุขนะคะ
จ้า
แต่ความรักอย่ารีบร้อนนะคะมันจะจางเร็ว
ครับเรารักกันตี เรารักกันแบบค่อยเป็นค่อยไปรักกันเรื่อยๆรักกันเพ้อๆรักกันแบบหมดกันขึ้นนุ่ม
ใช่อะคะ
ไต่ตาว่าไง ก็บอกว่านุ่มกูแล้ว ไม่รู้เปรตอะไร นะจ๊ะ
ค่ะ
วันนี้คู่บ่าวสาววันนี้จะร้องมงคลสมรสร้องเพลงคู่กันหน่อยเอาคาบาวหน่อยน้องคาบาว พร้อมเป็นสุภาพ ปลุดนะครับไอ้ไรปลุด
ฉันเป็นสุภาพปัดกรีค่ะ
เจิมเล็กกินนี่เจิมเล็ก พร้อมไม่กินเหล้าไม่สูบยานะ
ฉันก็ไม่เยี่ยวไม่ขี้ไม่ตด
พุ่งขึ้นใต้ห้อง